ที่ที่มีความรัก ที่ที่มีความหวังและความหลงไหลใฝ่ฝัน ที่ที่เราเจอกัน ที่ที่เราผูกพันมีความทรง
ว่างเว้นจากการฝึกซ้อมไวโอลินอย่างหนักครับ มาดูน้องฮาร์โมนี take care
จำดี
ซากุระมามี่หลังจากที่
ๆ ที่ที่มีรอยยิ้ม
ได้ศึกษาตำรา
ที่ที่เราสร้างสรรค์แบ่งปันมวลเวลาที่มี
อันสุดยอด ของเหล่าโกเล็กมาค่ะ
ทุกทุกสิ่งเกิดขึ้นตรงนี้ ที่แห่งนี้มีดนตรี เชื่อมเราไว้เข้าด้วยกัน ได้มาร้องและบรรเลงได้มาเขียนมันเป็นเพลงสื่อใจถึงกัน
ครับมหิดลสิทธาคาร
ให้ตัวฉันได้เจอเธอ
แล้วก็ลงทะเบียนเสร็จแล้วครับ
ให้ได้รู้ว่าโลกนี้
เสริมสวยกันหน่อย
ดี งาม
มี ช่างแต่งผมและผู้ช่วยกิตติมศักดิ์ครับ
ชีวิตมีดนตรี
แล้วก็มีบอดี้การ์ดครับผมบอดี้การ์ดสุดหล่อ
ที่มีความเศร้า หัวใจเล่นมันออกมา
นี่ครับที่มหิดลสิทธาคาร
เปลี่ยนมันเป็นคำร้องกลายมาเป็นทำนองที่ก้องกังวานไปสุดฟ้าที่แห่งนี้มี
บรรยากาศในงานครับ ชิงชนะเลิศถ้วยพระราชทาน
มือคีย์บอร์ดโซโล่นะครับ
ดนตรี
หากท่านใดต้องการชมการ standby รอที่ประตูทางเข้าได้เลยนะครับ
ได้มาร้องและบรรเลงได้มาเขียนมันเป็นเพลงสื่อใจถึงกัน ให้ตัวฉันได้เจอเธอ ให้ได้รู้ว่าโลกนี้ ดีงามดังความฝันขอบคุณทุกๆวันที่ชีวิตมีดนตรี ไม่รู้ว่าฉันจะอยู่อย่างไร ถ้าไม่มีเสียงดนตรีจากใจ ที่แห่งนี้มีดนตรี เชื่อมเราไว้เข้าด้วยกัน ได้มาร้องและบรรเลงได้มาเขียนมันเป็นเพลงสื่อใจถึงกัน ให้ตัวฉันได้เจอเธอ ให้ได้รู้ว่าโลกนี้ ดี งามดังความฝันขอบคุณทุกๆวันที่ชีวิตมีดนตรี ที่ที่มีความรักที่ที่มีความหวังและความหลงไหลใฝ่ฝัน
อ่า นั่นคือสมัยฮาร์โมนีเด็กๆครับ
ที่ที่เราเจอกัน
มาดูสมัยนี้ครับผม
ที่ที่เราผูกพัน
โอ้โห
มีความทรงจำดีๆที่ที่มีรอยยิ้มที่ที่เราสร้างสรรค์แบ่งปันวันเวลาที่มี ทุกทุกสิ่งเกิดขึ้นตรงนี้ ที่แห่งนี้มีดนตรี เชื่อมเราไว้เข้าด้วยกัน ได้มาร้องและบรรเลงได้มาเขียนมันเป็นเพลงสื่อใจถึงกัน ให้ตัวฉันได้เจอเธอ ให้ได้รู้ว่าโลกนี้ ดี งามดังความฝันขอบคุณทุกๆวันที่ชีวิตมีดนตรี ที่ที่มีความเหงาที่ที่มีความเศร้าแต่หัวใจเล่นมันออกมา เปลี่ยนมันเป็นคำร้องกลายมาเป็นทำนองที่ก้องกังวานไปสุดฟ้าที่แห่งนี้มีดนตรี เชื่อมเราไว้เข้าด้วยกัน
โชคดีโชคดี
ได้มาร้องและบรรเลงได้มาเขียนมันเป็นเพลงสื่อใจถึงกัน ให้ตัวฉันได้เจอเธอ ให้ได้รู้ว่าโลกนี้ ดี งามดังความฝันขอบคุณทุกๆวันที่ชีวิตมีดนตรี ไม่รู้ว่าฉันจะอยู่อย่างไร ถ้าไม่มีเสียงดนตรีจากใจ ที่แห่งนี้มีดนตรี เชื่อมเราไว้เข้าด้วยกัน ได้มาร้องและบรรเลงได้มาเขียนมันเป็นเพลงสื่อใจถึงกัน ให้ตัวฉันได้เจอเธอ ให้ได้รู้ว่าโลกนี้ ดี งามดังความฝันขอบคุณทุกๆวันที่ชีวิตมีดนตรี ที่ที่มีความรักที่ที่มีความหวังและความหลงไหลใฝ่ฝัน ที่ที่เราเจอกันที่ที่เราผูกพันมีความทรงจำดี
และแล้วก็มาถึงการแข่งขันการประกวดในช่วงต่อไปครับ เป็นไวโอลินโซโล่รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีครับ
ใช่แล้วนะคะก่อนที่จะเริ่มการแข่งขันค่ะต้องขอความร่วมมือทุกท่านที่อยู่ในหอประชุมแห่งนี้นะคะอันดับแรกเลยค่ะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะคะตรวจเช็คว่าปิดเสียงในทุกๆฟังก์ชันแล้วหรือยังค่ะ
ใช่ครับ ที่สำคัญครับต้องปิดแฟลชด้วยนะครับสำหรับใครที่ทำการบันทึกวิดีโอผ่านโทรศัพท์ของคุณนะครับ
จะถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอนะคะปิดแสงแฟลชนะคะแล้วก็งดนำอาหารและเครื่องดื่มทุกชนิดเข้ามารับประทานในหอประชุมนี้ค่ะ
เพื่อไม่เป็นการรบกวนนะฮะสำหรับ ทุกๆคนนะที่กำลังเรียกว่าชมกันอย่างได้อรรถรสนะครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็รบกวนนะคะไม่เดินไปมานะคะระหว่างที่น้องๆทำการแข่งขันนะคะประตูจะเปิดปิดเป็นเวลาต้องรอเราสองคนไปยืนตรงโพเดียมก่อนนะคะตอนนี้คิดว่าทุกท่านน่าจะพร้อมกันแล้วค่ะดิฉันต้องขออนุญาตแนะนำท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของเราทั้ง5ท่านกันก่อนนะคะท่านแรกค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์ดร.ณัฐพร ผกาหลงหัวหน้าภาควิชาไวโอลินสถาบันดนตรียามาฮ่าค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ และท่านต่อไปครับ อาจารย์สิริพงษ์ทิพย์พันธ์ครับ หัวหน้าวิชาเครื่องสายวิทยาลัยดนตรีมหาวิทยาลัยรังสิตครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ท่านต่อมานะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์ธันวินใจเพียรดุริยางคศิลปินหัวหน้าวงกรมศิลปากรค่ะ
และท่านต่อไปครับ อาจารย์อาคมกิตตินพคุณครับ นักไวโอลินและนักประพันธ์เพลง และอาจารย์พิเศษจากโรงเรียนนานาชาติรักบี้ครับ
ท่านต่อมานะคะท่านเป็น Principal Violist Royal Bangkok Symphony Orchestra เป็นอาจารย์พิเศษสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และคณะครุศาสตร์ศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์นิติวิสุทธิ์อัมพรค่ะ และขอนำทุกท่านนะคะเข้าสู่การแข่งขันไวโอลินโซโล่รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีหมายเลข 1 เด็กชายอภิรัตน์แก่นแก้ว
หมายเลข2ครับ เด็กหญิงอาลินพินโยครับ
หมายเลข 3 เด็กหญิงกฎชพรวังคำแหง
หมายเลข4ครับ เด็กหญิงพัฒนัน ตันติพรหมินทร์ครับ
หมายเลข 5 เด็กหญิงพุทธชาติเตียประพัฒวงศ์
และหมายเลข6ครับ เด็กหญิงวรัตยาถาวรยุติการครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องๆด้วยค่ะ
ที่ที่มีรอยยิ้มที่ที่เราสร้างสรรค์แบ่งปันวันเวลาที่มี ทุกทุกสิ่งเกิดขึ้นตรงนี้
สุดยอดลูกเก่งแล้วเก่งมากเก่งมาก
รับรางวัลทำรองเท้า
ที่แห่งนี้มีดนตรี
หลุด
อืม
เล็บหลุด
เชื่อมเราไว้เข้าด้วยกัน
<laughs> พวกอยู่ต้องแจ้งเกิดไง <laughs>
ได้มาร้องและบรรเลงได้มาเขียนมันเป็นเพลงสื่อใจถึงกัน ให้ตัวฉันได้เจอเธอ ให้ได้รู้ว่าโลกนี้ดี งามดังความฝันขอบคุณทุกๆวันที่ชีวิตมีดนตรี ที่ที่มีความเหงาที่ที่มีความเศร้าแต่หัวใจเล่นมันออกมา เปลี่ยนมันเป็นคำร้องกลายมาเป็นทำนองที่ก้องกังวานไปสุดฟ้าที่แห่งนี้มีดนตรี เชื่อมเราไว้เข้าด้วยกัน ได้มาร้องและบรรเลงได้มาเขียนมันเป็นเพลงสื่อใจถึงกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือด้วยนะคะ วันนี้อยู่กันค่ำนิดนึงนะคะ แล้วก็ตอนนี้เป็นรอบที่ทุกท่านรอคอยค่ะ กับการประกาศผลกับการแข่งขันไวโอลินในประเภทต่างๆค่ะ
ถูกต้องครับต้องบอกว่าหลายคนนี้คงจะตื่นเต้นไม่แพ้น้องๆเลยนะครับ แล้วก็คงอยากทราบผลกันแล้วนะครับว่านะฮะบุตรหลานของแต่ละท่านเนี่ยนะครับ จะได้รับรางวัลอะไรกันบ้างครับ
ค่ะ ตอนนี้น่าจะพร้อมกันแล้ว แล้วก็น้องๆพร้อมแล้วนะคะ อันดับแรกเลยนะคะสำหรับในรุ่นไวโอลินโซโล่รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี ขอเสียงปรบมือดังให้กับเด็กๆบนเวทีอีกสักหนึ่งครั้งค่ะ วันนี้น้องๆยอดเยี่ยมและเก่งทุกคนเลยนะคะ มาถึงรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศไม่ธรรมดานะสำหรับตอนนี้ดิฉันต้องขอเรียนเชิญผู้ที่ขึ้นมามอบรางวัลให้กับน้องๆนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์อาคมกิตินพคุณนักไวโอลิน และนักประพันธ์เพลง รวมไปถึงเป็นอาจารย์พิเศษโรงเรียนนานาชาติรักบี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ
เรียนเชิญครับ
เราจะมาประกาศผลนะคะ กับไวโอลินโซโล่รุ่นอายุไม่เกิน 12ปีนะคะ
12 ปีครับ
จะประกาศผลในรางวัลดีเด่น
หมายเลข4ครับ เด็กหญิงพัฒนันตันติพรหมินทร์ครับ จากโรงเรียนดนตรียามาฮ่าเซ็นทรัลรามอินทราครับ ครูผู้สอนครับ อาจารย์วิรามาศกมลกฤษดาวัฒน์ครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ให้ตัวฉันได้เจอเธอ
น้องๆมองกล้องกันด้วยนะครับ ตรงกลางเลยครับ
เด็กๆเด็กๆถือประกาศนียบัตรตรงอกนะอย่าบังหน้านะคะ แล้วก็มองกล้องตรงกลางเลยค่ะนับ 1 2 3 ยิ้ม
อีกครั้งหนึ่งครับ 1 2 3 ยิ้ม
และเดี๋ยวเราขออีกหนึ่งช็อตนะคะ น้องๆกำมือขวานะคะ 1 2 3แล้วเย่พร้อมกันค่ะ 1 2 3 เย
เย้
่ โอเคขอเสียงปรบมือให้กับเด็กๆทุกคนบนเวทีค่ะ ขอขอบคุณคุณครูและท่านเจ้าของโรงเรียนบนเวทีด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ให้ได้รู้ว่าโลกนี้ ดี งามเป็นความฝันขอบคุณทุกๆวันที่ชีวิตมีดนตรี
เอ๊
ว่าฉันจะอยู่อย่างไร เธอไม่มีเสียงดนตรีจากใจ
สวัสดีค่ะ หนูจะมาขอบคุณญาติผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะคะ ที่ให้กำลังใจหนูเมื่อวาน แล้วหลังหนูได้ทำดีที่สุดแล้วนะคะ หลังจากนี้หนูจะตั้งใจเรียนนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบคุณค่ะ
ได้เจอเธอ ให้ได้รู้ว่าโลกนี้ ดี งามเป็นความฝันขอบคุณทุกๆวันที่ชีวิตมีดนตรี